สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MPN Gamer V.2 ด้วยแล้วกันนะครับผมก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งปิ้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 ง กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Taxi Life นั่นเองนะครับผมก็ นะครับวันนี้เรามา อ่าอยู่กันในเลเวลที่สองและที่สองที่สามแล้วก็ เราก็เข้ามาเล่น sample กันสักนิดสักหน่อยแล้วนะครับผมก็อ่าเดี๋ยว วันนี้ก็จะมาเล่นรับงานให้ดูแล้วกันนะครับสักสองสามคน นะครับก็เดี๋ยว อี พี หน้าเป็น อี พี หน้าแล้วกันที่เราจะมาสอนการตั้งค่าเป็นของอ่า พวงมาลัย สมองเริ่มตันแล้ว อ่าเป็นพวงมาลัยของ จี ยี่สิบเก้า นะครับการตั้งค่าของทุกทุกอย่างนะครับก็คือการตั้งค่าของ control เดี๋ยวให้ดูก่อน ในการตั้งค่าของเราเราไปที่นี้ปั๊บเปิดเปิดเปิดแล้วก็ไปที่อันนี้ steering wheel แล้วก็ตึ๊ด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 ลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนมันจะเป็นการตั้งค่าอะไรพวกนี้ <laughs> แต่เดี๋ยวผมให้ดู อี พี หน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยว อี พี นี้ มารับผลนะครับตอนนี้เรามีตังค์อยู่ที่ ฝั่งไหนวะ ฝั่งนี้ นี่นี่นี่นู้นนี่นั่นจึ๊กกึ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 กอ่าเออโน่นไม่ใช่ดิโน่นเออโน่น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  อันคือตังค์นะแล้วก็มีตังค์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะฮะ จาก สามพัน กว่า เข้ามาเล่นชนลูกเดียวก็ไม่สนลูกใครนะครับเข้ามาตอนแรกก็ชนนู่นชนนี่ชนนั่นตังค์น้ำมันหมดบ้างอะไรบ้างก็ เหลือแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูอ่าน้ำมันตอนนี้เราก็เหลือกับครึ่งถังนะครับรถยังไม่สตาร์ท ยังไม่สตาร์ทตีนะครับแล้วก็เดี๋ยว ไปรับคนเลยกว่าสักสามสักสามสองสามสี่ห้าคนนะสองสามคนพอ นะครับนี่รับคนนี้เท่าไหร่ easy อยู่ที่ โอเค A W D นะครับไปการเลื่อนนะครับ แล้วคนนี้มันไม่บอกอ่ะ ไปไปรับคนนู้นก็เลยไป กด Y เพื่อสตาร์ทนะครับ กด ตัว O ใน พวงมาลัยเพื่อเป็นการปลดเบรกมือกดเจ้าเกียร์ครับไปเลย เปิดตัว L ครับเปิดไฟ นี่ เป็นไงล่ะ จับความเร็วด้านหน้าเบรกก่อนจืบ นี่เราเจอคนอยู่ด้านข้างเนี่ยแต่เรายังรับไม่ได้เราต้องเราต้องกด mark พิกัดไว้ก่อนด้วยแล้วกันนะ กด mark พิกัดเพื่อจะบอกว่าไปรับคนนะฮะ นี่เรารับแบบนี้เลยเปิดไฟเลี้ยวไป แล้วฝั่งนี้เลยเนี่ยนี่ เปิดรับคนครับสวัสดีครับคุณผู้โดยสารนะนี่ ก็ โอเคระยะทางอยู่ที่สองร้อยเฮ้ยสองกิโล ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่นี่ดูด้านล่างไอ้ที่ อันนี้ได้เลยนะ นั่นน่ะสิบสองจุดสามสิบหกก็คือเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนกับ สามสิบหกนาทีนะครับ เอ เอ็ม นะครับก็คือเป็นเวียนกลับมาแล้ว เอาจริงๆนะเราขับเร็วไม่ได้นะถ้าทุกผู้โดยสารอยู่รถขับเร็วไม่ได้นะเดี๋ยวจะโดน โดนโดนเตือนนะฮะแต่นี้ถ้าเป็น easy ก็ไม่เป็นไรเราสามารถ ที่จะ เร็วได้นิดหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องระวังก็คือการเลี้ยวแล้วก็ มีคนเดินข้ามถนนนี่ต้องระวังมากอย่างมากเลยครับ เกมนี้แต่ว่ามันตอนที่เปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวเสร็จอะมันยังมันมันไม่เปิดให้นะ อันนี้ผมถูกใช่ไหมถูกเลนใช่ไหม นี่ครับแท็กซี่ของเกมมันจะแบบประมาณนี้นะนี่หน้าหน้าของเรานี่คือแท็กซี่ของเกม แต่เราเป็นแท็กซี่เอกชน เราสามารถแต่งได้ ขึ้นเลนโน้นดีกว่า ไปไฟเขียวแล้ว ไฟแดงครับเบรกครับ เดี๋ยวมันจะมีคนข้ามถนนเปล่า ไม่แน่ใจแต่เราต้องระวังด้วยนะถ้าคนข้ามถนนมานี่ชนนี่ผมบอกเลยงานเข้า หนึ่งโดน cancel สองก็คือโดน ปรับด้วยนะครับหนึ่งร้อยนะ ต่อเรื่องเลย และเกมนี้นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงเทศกาลของปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสนะครับก็อยู่ในการลดลดราคาอยู่นะครับของเกมนะผมบอกเลยว่าน่าเล่นนะครับเกมนี้เพลินดีเพลินดี เป็นเกมที่น่าเล่นมากแล้วก็ภาพสวยด้วยนะ เอาจริงภาพสวยจริงต้องดูตอนกลางวันอ่ะกลางคืนก็สวยนะดูดิ ดูรอบๆอะไรนี่ให้ดูแบบนี้ด้วยกันมาอันนี้ปรับ normal นะนี่ขนาด normal นะถ้าผมปรับ high จะจะดีกว่านี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปนู่นนะครับขออนุญาตตัดนะครับขออนุญาตตัดนะครับ มันคืออะไรอ่ะ อ่า ไฟเขียวแล้วไปแล้วไปโลดไปโลดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนึกว่าเขาจะมาเลนนี่ไงเลยเราตัดเลย ปาดหน้าไปแล้วด้วยไง จริงๆแล้วมันจะแรงกว่านี้นะแต่เจ็ดสิบอ่าขับได้แค่เจ็ดสิบนะครับตามความเร็วนะครับ อยู่มุมล่างของแมป เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ขับได้ประมาณนั้น แต่ความไกลก็ไกลอยู่นะคนเนี้ย ก็เหลือระยะทางอีก แปดร้อยเมตร นะครับผม แต่ต้องดูที่แมปนะดูที่ไอตัวตัวที่วิ่งวิ่งอยู่ไม่ได้นะ มันแค่บอกว่าอีกกี่ร้อยเมตรจะเลี้ยวอะไรประมาณนั้นอะ โอ้ยดึงดึงเลย ฝากเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะครับ ทางช่อง MPN Gamer V.2 นะครับโอ้โหตัวนี้น่ารับจังเลยคนดูสองฝั่งเลย อ่าเปิดไฟเลี้ยวครับไฟเขียวโอ้วันนี้มาดีนะไฟเขียวหมดเลย เออไฟเขียวมาดีว่ะ เออเลี้ยวนี่ไม่ได้ใช่ไหม เออคนข้ามถนนนี้ต้องดูให้ดีเออ อยากจะทำให้ดูนะแต่ไม่เอา เดี๋ยวไปเลี้ยวด้านหน้าดีกว่าตามตามกฎจราจรเออเราต้องแบบเล่น simulator นะ simulator เราต้องเอาตามที่เขาไว้เล่น ใช่ปะ เราเรียกว่าจะเก็บตังค์นะแต่แต่ดูจากสภาพแล้วเก็บตังค์ไม่ไหว ตังค์หายากนะครับเกมเนี้ย เนี่ยเพราะได้ครั้งแค่ครั้งละสองสามร้อยร้อยสองร้อยประมาณเนี้ย แต่ถ้าเป็นอยากได้เยอะๆต้องไปหาคนที่แบบระดับ hard อะไรพวกนี้ครับแต่ต้องมันมันยาก คือการที่เขาจะบ่นมาหนึ่งครั้งนี้ไม่ได้เลย แล้วทางโคตรแคบเลยดูดิ ดูรถก่อนดูรถก่อนไม่มา ไม่น่าจะมีรถสวนมานะยกเว้นเราเนี่ยที่ขับสวนอะ นี่ครับ ถึงที่หมายแล้ว จอดเบรกจึ๊ก เรียบร้อย
Take care.
thank you ขอบคุณครับ เอ้ย นี่เลเวลสามขึ้นมานิดนึงห้าดาวลุย สี่ร้อยเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้โอ้โหสุดยอด คนนี้สี่สิบสามบาทคนต่อไป เขาน่าจะอยู่ในรถกับเราแล้ว นะใช่ไหม เราเลือกคนได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมโอเคไปไปต่อเลย อ๋อ ก็คือสองกิโลไปรับคนยังไม่ขึ้นเลยคนอยู่นี่นี่เองเดี๋ยวเดี๋ยว รถตำรวจนะครับรถตำรวจนะครับด้านหน้ารถตำรวจเราต้องขับดีๆหน่อย จ้ารถตำรวจก็เหยื่อไปดิ จะเลี้ยวตรงนี้แล้วไม่ได้ครับ นี่ถึงที่หมายแล้วที่รับคนนะครับ อ่าโอเคลูกค้าเชิญขึ้นมาเลยครับผม สวัสดีครับเฮ้ยครับผมสวัสดีครับไฮสวัสดีไม่ไกลนี่สองร้อยกว่า
Hey!
สองร้อยกว่าเมตรเอง ไฟเขียวพอดีนะครับ อ่า ฟืบ ไปซิ่งกันเลย ที่เดิมเปล่า ที่เดิมเลยใช่ไหมไม่ใช่ อันนี้เข้าไปช่องแรกช่องที่เราเข้าไปตอนแรกอ่ะแต่อันนี้เรามันใกล้กว่า อ๋อว่าทำไมมันถูก เออทำไมได้น้อย ต้องระวังต้องระวัง เรียบร้อยครับคุณลูกค้า ขอบคุณครับขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผม นิดเดียวนิดเดียวก็ใกล้ๆไงห้าดาวไปเลยนี่ ล่ะ เดี๋ยวไปชนรถเขาอีก ซิ่งไปเลยครับผม รถเราแรงอยู่แล้ว นี่พาแบบไม่ดูด้วย ช้าจังอะครับคุณ ลูกค้า วี ไอ พี รอผมอยู่คุณครับโอ้โหช้าจริง ฮัลโหล ช้าอะไรขนาดนั้นล่ะนี่ฮัลโหล รีบก็ไปก่อนเลยใช่ไหมได้เอาไปแซงไปเลยข้ามเลนเพื่อนไปเลย ใจเย็นหนูขอ สวัสดีครับคุณลูกค้าผมมาถึงแล้วครับ เจอลูกค้าคนที่โทรหาผมใช่ไหมครับเมื่อกี้ โอเคครับสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ นี่ผมสามารถอันนี้ได้ปะ สามารถเลี้ยวนี้ได้เลยปะไม่เอาดีกว่า ไม่เลี้ยวดีกว่าไปตามถนนดีกว่า เออ มันก็เลี้ยวแบบไหนวะเนี่ยไปดูก่อน เดี๋ยวแบบนี้อ่าฟืบ ไป ลูกค้ารีบไหมครับลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องรีบนะครับผมไม่รีบฮะ ไปเรียนตรงนี้ไปก็ไปกันเลย ไป ไปไปไป go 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 โอ้ยเลน ลูกค้าพามาสองคนเหรอเมื่อกี้นึกว่าขึ้นคนเดียว มีรถไหมครับมีรถไหมครับด้านหน้าครับ ใจไปหน่อย เพื่อมีรถเพราะทางมันแคบไง ระยะทางอีกหนึ่งกิโลกับอีกสองร้อยเมตรนั่นเองนะครับผมจะไปส่งลูกค้าคนนี้ นะ เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวไปเลย มีรถใหม่ไม่รู้ไปแล้ว ตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งตีหนึ่งกับอีกสี่สิบสามนาที นะฮะวิ่งกันตอนค่ำกลางคืนก็รถไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็มีรถอ่าไปจอดจอดข้างถนนเยอะ อ่า ไฟแดงครับไฟแดง ตอนต่อจอดไฟแดงตอนนี้เราก็ดูที่ข้างจกนี้ หรือว่ารู้จักรถเพื่อนก็ได้ถ้าเพื่อนไปแล้วก็ไป ปั๊บ อีชึบ ไปไปกันเลย ผมว่าดีนะเกมนี้ดีนะชอบการขับ การขับมันแบบดีอะดีเลยอะ แต่ต้องระวังกับการที่คนข้ามถนนด้วย นะครับผมย้ำย้ำเลยว่าการข้ามถนนของคนเนี่ยถ้าเราไปชนไปอะไร เจ็บหนักนะครับ แล้วก็มีอ่าไอ้ที่ปุ่มไอ้ในแมปคือคือน่าจะเป็นรถชนนะครับด้านหน้า ไปเราเปิดไฟเลี้ยวกันไปปุ๊บ นี่เป็น อี พี ที่หนึ่งของเกมช่อง MPN Gamer V สอง นะครับเกมเกมใหม่ของช่อง นี่ครับด้านหน้าก็มีรถรถชนจริงๆด้วย ถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือว่ารถเสียนี่แหละ น่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับโอ้โหหลายคันเลย ไป ต้องไปเวียนอีกแล้วที่จริงอยู่ใกล้นิดเดียวเนี่ยนิดเดียว เฮ้ย โอ้โห ไปชนจนได้อ่ะ นี่เราไปทางนี้ไม่ได้เหรอ เราไปทางนี้แล้วเร็วๆนี้ปึ๊บ นี่ไงเขาก็ทำกัน โอ้โหรถไปเยอะเลย นี่ไงเราไปทางนี้ได้นี่มาเออ จี พี เอส โอ้โห เดี๋ยวไปได้ปะ เดี๋ยวไปได้โอ้แคบแคบ นี่ครับคนข้ามทำอะไรต้องระวังด้วย พลาดนิดอี พลาดนิดเดียวก็คือแบบ เฮ้ย เจ รถมาเจ เจเนี่ยไม่ดูเลยเจ โอ้โหเฉียบไปนิดเดียวเจเอ้ย รถมาหรือเปล่า
That was a reckless move!
แป๊บหนึ่งสิครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าก็จะเอาเรื่องอย่างเดียวเลยคุณลูกค้า ถึงแล้วนี่ลูกค้าลูกค้าถึงแล้วครับลูกค้าถึงแล้วครับ โอ้โหแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้นะ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าถึงแล้วครับ
Thanks for the ride.
ขอบคุณครับขอบคุณที่ใช้บริการแล้วกันนะครับผมโอเค โอเคให้สามดาวก็ถือโอเคไม่ติดสักบาทแล้วก็บนด้วย โอ้โห โอเควันนี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ให้เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง MPN Gamer V สอง ด้วยแล้วกันนะครับก็วันนี้ผมกับอ่าอยู่ในเกมที่ Taxi Life นี่ต้องขอลาไปก่อนนะครับเป็นชีวิตของแท็กซี่เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาตั้งค่ายดูผมเห็น หลายคนที่ลงคลิปไป แล้วก็พอลงคลิปเสร็จปั๊บทีนี้ก็จะเป็นปัญหาก็คือเหยียบ ของอันเนี้ย ของพวงมาลัยเนี่ย เวลาเหยียบเบรกปุ๊บ มันจะ ยังไงอ่ะ มันจะถอยหลังนี่เหมือนของผมเนี่ยเหยียบย้ำย้ำย้ำแล้วก็ค้างไว้นี่เห็นปะไฟเบรกค้างอยู่มันไม่ถอยหลังนะครับแล้วก็ ใส่เกียร์ก็คือต้องไปต้องต้องไปอัปเกรดนะครับตอนนี้มีตังอยู่ สองพันละ แต่อัปเกรดอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ได้หรือเปล่า แต่เกียร์เนี่ยเป็นการที่ขับใช้ shift นะครับ shift up shift down นะครับก็คือการ ตัวซ้ายขวานั่นเองนะครับเป็นเกียร์ออโต้ นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าเดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดแป๊บหนึ่งไม่น่าจะยาวคลิปนั้นนะไม่น่าไม่น่าจะยาวโอเคไปละบ๊ายบายไปแล้วจริงๆ <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า